ช่องนิทานฟังดีขอเสนอนิทานเรื่องเป็นชู้กับผัวเพื่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวสองคน ชื่อแอน และเมย์เป็นเพื่อนรักกัน พวกเขาเป็นเหมือนพี่น้องกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมปลาย พวกเขาสนิทกันจนรู้จักนิสัยใจคอของกันและกันเป็นอย่างดี ทุกเรื่องในชีวิตของพวกเขา เมย์จะเป็นคนแรกที่แอนนึกถึงเมื่ออยากปรึกษาหรือขอคำแนะนำ เมย์แต่งงานกับนัทชายหนุ่มที่เธอรักอย่างหมดใจ พวกเขาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาเป็นเวลาหลายปี แม้บางครั้งจะมีปัญหากันบ้าง แต่พวกเขาก็สามารถผ่านมันไปได้เสมอ แอนเองก็รู้สึกยินดีกับเมย์ที่ได้พบกับความรักที่แท้จริง อย่างไรก็ตาม ชีวิตไม่เคยราบรื่นตามที่เราคาดหวังไว้เสมอ ในช่วงหลังมานี้เมย์ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยครั้ง ซึ่งทำให้เวลาที่เธอมีให้กับนัทน้อยลง นัทเริ่มหันมาหาแอน เพราะต้องการใครสักคนที่จะคุยและระบายความในใจ และแอนเองก็ไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรเกินเลยไปจากความเป็นเพื่อน ช่วงเวลาที่เมย์ไม่อยู่ นัทมักชวนแอนออกไปทานข้าวหรือไปดูหนังด้วยกัน นัทและแอนมีหัวข้อที่คุยกันได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องงานจนถึงเรื่องส่วนตัว แอนรู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้อยู่กับนัทและคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าในใจลึกๆแอนเริ่มรู้สึกถึงความพิเศษบางอย่างที่เกิดขึ้น คืนหนึ่งนัทสารภาพกับแอนว่าเขารู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมากที่เมย์ไม่ค่อยมีเวลาให้ และแอนก็เป็นคนเดียวที่เขารู้สึกไว้วางใจที่จะพูดคุยด้วย แอนเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขาเป็นคนที่แอนสามารถพึ่งพิงได้ในเวลาที่รู้สึกอ้างว้าง ความรู้สึกที่เริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างเราสองคนเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้น แอนพยายามบอกตัวเองว่ามันผิดที่แอนจะรู้สึกแบบนี้กับผัวของเพื่อนสนิท แต่ยิ่งพยายามห้ามใจเท่าไร แอนก็ยิ่งพบว่าตัวเองตกหลุมรักนัทมากขึ้นทุกวัน หลังจากที่ทั้งสองมีโอกาสไปเที่ยวทะเลด้วยกัน แอนกับนัทก็ได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองที่ชายหาด ความรู้สึกที่ทั้งสองเก็บกดไว้ภายในถูกปลดปล่อยออกมาในคืนนั้นเอง แอนและนัทจูบกันใต้แสงจันทร์ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้น แม้ว่าหลังจากนั้นแอนจะรู้สึกผิดมาก แต่ความรู้สึกนั้นกลับไม่ได้ทำให้แอนหยุดสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ทุกครั้งที่เมย์ไม่อยู่ แอนกับนัทมักจะใช้เวลาร่วมกันเหมือนคู่รักที่ไม่มีใครรู้ ทั้งสองแอบพบกันในสถานที่ลับที่ลับ และทำเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดา แอนรู้ว่ามันผิด แอนรู้ว่าแอนกำลังทรยศต่อเพื่อนสนิทที่สุดของแอน แต่ความรักที่มีต่อนัททำให้แอนไม่สามารถหยุดมันได้ แอนเริ่มสงสัยว่าตัวเองกำลังเดินไปในทางที่ผิดพลาด และไม่สามารถหันหลังกลับมาได้อีกแล้ว ไม่นานหลังจากนั้นเมย์เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เธอสังเกตเห็นว่าแอนกับนัทมีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม และเธอก็เริ่มจับตาดูพวกเขาอย่างใกล้ชิด วันหนึ่งขณะที่แอนอยู่ที่บ้านของเมย์นัทส่งข้อความมาหาแอน ซึ่งเมย์บังเอิญเห็นเข้า เมย์เปิดดูและพบความจริงที่แอนพยายามปกปิดมาตลอด เมย์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา เธอไม่อยากเชื่อว่าเพื่อนรักที่เธอไว้วางใจที่สุดจะทรยศเธอได้เช่นนี้ เมย์ตัดสินใจเผชิญหน้ากับแอนและนัท การเผชิญหน้านั้นเต็มไปด้วยความโกรธ ความเจ็บปวด และน้ำตา เมย์ถามแอนว่าทำไมถึงทำแบบนี้กับเธอ แอนไม่มีคำตอบอื่นนอกจากคำขอโทษที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ หลังจากความจริงถูกเปิดเผย ความสัมพันธ์ระหว่างแอนกับเมย์ก็ไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิม เมย์เลือกที่จะเลิกกับนัทและตัดความสัมพันธ์กับแอนเช่นกัน เธอไม่สามารถให้อภัยได้ทั้งแอนและนัท เพราะแอนและนัทได้ทำลายความเชื่อใจที่เธอมีต่อพวกเขาไปแล้ว แอนตัดสินใจตัดขาดกับนัทเพราะทั้งครอบครัวและเพื่อนๆไม่สามารถคบกับคนเช่นเธออีกต่อไป แอนเองก็ต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวและความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเอง เพื่อนๆรอบตัวต่างพากันห่างเหินจากแอน เพราะพวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมแอนถึงทำเรื่องที่ผิดศีลธรรมกับเพื่อนรักของเธอเช่นนี้ นัทพยายามจะมาขอคืนดีกับแอน แต่แอนรู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นไม่มีทางที่จะเป็นไปได้อีกแล้ว เพราะมันเริ่มต้นจากความผิดพลาดและการทรยศ และคนรอบข้างต่างไม่ยอมรับในการกระทำของเธอ แอนตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์กับนัทและพยายามที่จะก้าวต่อไปในชีวิต หลังจากทุกอย่างผ่านไป แอนต้องใช้เวลาอย่างมากในการเยียวยาตัวเอง และเรียนรู้ที่จะยอมรับผลของการกระทำ แอนได้เรียนรู้ว่าการทำตามใจตัวเอง โดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมานั้น อาจทำให้เธอสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต และความไว้ใจจากคนรอบข้าง การเป็นชู้กับผัวเพื่อนได้สอนให้แอนรู้ว่า บางครั้งความรักที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดนั้น ไม่เคยนำพาความสุขมาให้ใครเลย และการทรยศต่อความไว้วางใจของผู้อื่นนั้น อาจทำให้เราเจ็บปวดและโดดเดี่ยวมากกว่าที่เคยคิด แม้ว่าแอนจะไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่แอนได้ตัดสินใจที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดและเริ่มต้นชีวิตใหม่ แอนพยายามสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่ดีและมีความหมาย และเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง แม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่แอนก็เชื่อว่าแอนสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้ และไม่หวนกลับไปทำผิดซ้ำอีก และแอนได้แสดงให้ครอบครัวและคนรอบข้าง การเปลี่ยนแปลงตัวเอง พวกเขาพยายามให้อภัยในสิ่งที่แอนทำ และให้โอกาสแอนอีกครั้ง